จริงๆมีธุรกิจอื่นที่ทำอยู่แล้ว แล้วก็เป็นคนที่ชอบทำอาหาร แล้วก็มาเจอตรงหมูทอดนี่แหละครับที่ทำแล้วเพื่อนๆชอบที่บ้านชอบก็เลยคิดว่าเอ้ยหมูทอดน่าจะทำมาขายได้อย่างเงี้ยครับ จริงๆก็จะเป็นหมูทอดเลยครับเน้นหมูทอดที่เป็นเซตนะครับจะมีหมูทอดทั้งหมดสี่แบบแล้วก็เมนูอื่นๆของเราก็จะมีเมนูหลากหลายครับที่จะใช้หมูทอดมาเป็นองค์ประกอบหลักแล้วก็เมนูอื่นๆจะเป็นตัวเสริมชูตัวหมูทอดนี้อย่างเช่นข้าวผัดหมูทอดหรือว่าจะเป็นกะเพราหมูทอดสปาเกตตี้หมูทอดอะไรต่างๆจะอิงกับตัวหมูทอดทั้งหมดนะครับจะมีเซตด้วยซึ่งรวมหมูทอดและมีทานคู่กับข้าวเหนียวมีไข่มีผักแหนมด้วยมีน้ำจิ้มมีปลาร้าครบเลยครับข้างในเซตครับ จริงๆดีนะครับ Kitchen Hub ก็คือช่วยทำให้ง่ายขึ้นเยอะครับเราไม่ต้องมา cooking เองหรือบริหารการจัดการอะไรต่างๆเองคือทาง Kitchen Hub ก็คือจะบริหารจัดการตรงนี้ให้ทั้งหมดแล้วก็สรุปยอดมาให้ว่ายอดขายเท่าไหร่เท่าไหร่อย่างเงี้ยมันก็จะง่ายต่อทางร้านมากขึ้นเยอะครับ Kitchen Hub อร่อยง่ายสบายคุณครับ